สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็เป็นวันหยุดของน้องจัสมินกับหม่ามี้นะคะ วันนี้หม่ามี้จะพาน้องจัสมินไปเที่ยว เราไปเที่ยวที่ไหนดีลูก ไปเที่ยวที่ไหนดีคะ ไปแล้ว
ไปแล้วไม่เที่ยวแล้วคานอย่างเดียวเลย อะไร
วันนี้จัสมินอยากไปเที่ยวไหนดีคะ ไปเที่ยวทะเลไหมไปเที่ยวทะเลกันไหม โอเค
โอเคโอ้ยไปเที่ยวทะเลเหรอไกลเดี๋ยวดีขี้เกียจจะขับรถอ่ะ
อ้าว จะไปไหนดีอะ
เดี๋ยวดีขี้เกียจขับรถมากเลยเอาใกล้ๆไหมงั้นเราไปแคมปิ้งกันไหม
แต่เราไม่มีอุปกรณ์เลยอะเราจะไปแคมปิ้งที่ไหนอะ
เราไม่มีอุปกรณ์แต่มามีอย่าลืมนะว่าเรา มีคาถาเราสามารถเสกอุปกรณ์มาได้นี่ไงให้น้องจะบินเอาไม้มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วนี่เหรอคะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เลย
รออย่างนั้นเลยเหรอพูดอย่างนั้นเลยเหรอ โอ้
อันดับแรกเลยนะแต่ดีว่านะ ถ้าเราจะแคมปิ้งเราต้องมีชุด มีหมวกมีพ็อปพร้อมจะแคมปิ้งโอเคไหมงั้นให้น้องจัสมินกับมามี
โอเค
เสกก่อนเลยเสกหมวกก่อน
โอเค มามีเสียงบอกให้ โอ้ เอ็กซิโอ ว้าว
โอ้ เอ็กเซล หมวกกับมีมาแล้ว ไปวินนั่งกับมามีเดี๋ยวดีจะเสกให้ โอ้ เอ็กเซล
ว้า
มาแล้ว
ว
ตอนนี้เราได้พ็อปในการแต่งตัวครบแล้วนะ เหลืออะไรอีกอุปกรณ์ไหมมามี อุปกรณ์แคมปิ้ง
ก็จะมีเต็นท์ใช่ไหม
มีเต็นท์มีอุปกรณ์ทำอาหารเนาะ
โอเค
ไปเดี๋ยวให้มามีเสกเลย
มามีโอ้เอ็กซิโอ
ว้าวโอ้
วันนี้จะพามากางเต็นท์กันนะคะ
เอางี้แล้วกันมามีง่ายดีมามีใช้คาถาเสกเลยแล้วกัน โอ้
เอ็กซิโอ
เต็มเลย แล้วเสกว่าอย่างนี้จะอยู่ไงเนี่ยโอ้โห โอ้โหนี่มันเป็นบ้านอีกหนึ่งหลังเลยนะเนี่ย ใหญ่มากใช่ไหมครับ ใหญ่ไหมครับน้องจัสมิน
เสกให้น้องจัสมินนะ ทำไมเป็นผมอย่างนั้นล่ะลูก
มันดูด มันดูดมันดูด
ไฟฟ้าสถิตเนี่ย
เต้นดูดเต้นดูด
ต่อไปน้องจัสมินกับมัมมี่จะมาเตรียมอาหารเย็นกันนะคะ
วันนี้น้องจัสมินกับมามีจะทำเมนูอะไรกันครับ
จะทำอาหารฝรั่งดีไหมคะ
อ๋ออาหารฝรั่งอะไรเหรอป่นปลาทู <laughs> นี่เหรอ <laughs> มีอะไรบ้างอาหารฝรั่งเนี่ย
ก็จะมีไส้กรอก
ไส้กรอก
บาร์บีคิว สปาเกตตี้
เกตตี้
มาเลย
มีโชว์ฝีมือเลยครับ
ทำอะไรก่อนนะ ทำไมจะทำไส้กรอก โอเค อันนี้ตรงนี้เลยค่ะตรงนี้ค่ะอันนี้ใส่ตรงนี้ค่ะ อ้าว กรอบแล้ว ตรงนี้ ไส้กรอกนะ มาไส้กรอกของเราเสร็จแล้วนะคะ เหนื่อยจังอ่ะมิหิวน้ำแล้วมาเสกน้ำมากินกันดีกว่าน้องจัสมิน โอมเอ็กเซล ว้าว มาแล้ว หอมไหม สดชื่นน้องมีกันไหมคะ โอเค <laughs> อะไรล่ะลูกอะไรอ่ะ มันมีได้แล้วนะไส้กรอกเสร็จแล้ว จานอยู่ไหนคะลูกอ๋อนี่ไง มาแล้วน่าทานเชียวไส้กรอกของมามี่ ต่อไปเรามาทำแป้งแฮมเบอร์เกอร์กับน้องจัสมินกันเสร็จหรือยังคะจิ้มลงมาเลยค่ะแป้งแฮมเบอร์เกอร์ของน้องจัสมินจะเป็นสีแดงอ่ะจัสมินตักใส่ตรงนี้นะคะ โอเคตักใส่ตรงนี้ให้มามี่ โอเค โอเคตักลงมาอีกลูก เอามาอีกค่ะมาอีกค่ะ เอาจากตรงนี้ด้วยเหรอเอามีให้มีให้ เอาอันนี้ต้องเอาด้วยอันนึงมีน้ำมาใส่นี่ ตักมาใส่นี่ลูก ตรงกลางเอาเป็น สีเหลืองแล้วกันนะ โอเค จะมาใส่อีกลูกจะมาใส่จนเต็มเลยนะ ว้าวเห็นไหมคะทำไมเห็นไหมคะออกมาแล้ว ว้าวเป็นเส้นมักกะโรนีแน่เลยเป็นอย่างเงี้ย ว้าว เป็นเส้นหมี่เลย เสร็จแล้วอาหารเย็นของเรา น่ารับประทานมากเลยน้องนี่จะมาหม่ำอะไรคะ หม่ำแฮมเบอร์เกอร์ไส้กรอกว้าว มีที่อู้ เอามีให้เลย ทางนี้ทางนี้ นี่งำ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  บ๊ายบาย